1 2 3มาถึงจนได้ครับ White Sand Dune ทุ่งทรายขาว ในเขตของนิวเม็กซิโก นี่คืออะไรเนี่ย National อันนี้เป็นศูนย์ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ เขาเรียกอะไรเนี่ย National Monument
Visitor
นี่ Visitor เอาละ
Center
ตรงนี้ อาจารย์จรัญนี่อยากจะมาดูจริงๆมาอเมริการอบนี้ ก็เป็นภาระครับ นักต่อสู้ มาถึงอเมริกาแล้วไม่ต้อนรับก็ไม่ได้นะ
ครับ
แต่ว่าแต่ต้นเหตุจริงๆคือสสสุนัย
ยินดีเป็นอย่างยิ่ง ครับ
พูด นี่ ต้องยอมรับว่าผมนี่โง่นะผมไม่เคยรู้มาก่อนนะ
อ่า
สสสุนัยพูดครั้งหนึ่งบอกว่าที่อเมริกานะมันมีที่ท่องเที่ยวที่มัน
อืม
แบบสวยงามแปลกเช่น ทะเลทรายสีขาวแล้วมันขาวเยอะแยะแล้วก็คุณยังพูดถึงว่าอะไรนะโจรที่มาหลบซ่อนอ่ะ
ครับ อ่า
เขามีประวัติด้วยครับ มีเลยโจรที่หลบซ่อนตั้งแต่สมัยก่อนนะ
อ่า
หลบอยู่ในแซนดูนเนี่ย ผมเคยมาแล้ว นี่อาจารย์จรัญเนี่ย บอกว่าอยากจะมาเที่ยวอเมริกาแล้วจะมาดูปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ที่ยิ่งใหญ่ผมบอกว่า อาจารย์ต้องมีเวลาสัก 3-4 เดือนนะ
อืมอืม
เพราะว่าแต่ละที่มันไกลกัน เฉพาะตรงจุดเนี่ยอาจารย์เห็นไหมครับ
ครับ
เราวิ่งมาจาก บ้านของ หมายนิยมเนี่ย มาตามถนนหมายเลข10 โอ้โห
อืม
เจ็ด
200-300 ไมล์
7 ชั่วโมงแล้วนะ
ว่า
นั่นน่ะ พอมาถึงหมายเลข10แล้วยังต้องแยกอีก50กว่าไมล์แยกเข้ามา
นี่สาย70
ครับแยกมาสาย70อีก
อืม
ถึงจะมาถึงที่นี่
ครับ
อืม
อาจารย์มาเจอแล้วเป็นไงยังไม่นี่เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะ
ครับ
ครับ
ดูบรรยากาศข้างนอกเป็นยังไงครับดูอาคารสถานที่เขาสิ
White sand นี่เป็นลักษณะหินปูนที่มันขาวละเอียดจนกระทั่งกลายเป็นทราย
ยิบซ้ำยิบซ้ำใช่ไหมเป็น
เหมือนยิบซ้ำอะ
ยิบซ้ำ
ยิบซ้ำ
ครับเหมือนยิบซ้ำอะ
แล้วเป็นเท่าไหร่อะเป็นกี่แสนเป็นแสนเอเคอร์
พื้นที่ประมาณสักแสนเกือบ150,000 เอเคอร์
ตีซะประมาณ200,000 ไร่ประมาณ
ประมาณโอ้ไม่ได้สิเอา2คูณก็ไปโดยเฉลี่ย
โอเค
3-4 แสนไร่
โอเค
ถ้าจะเปรียบเทียบว่ายิ่งใหญ่เท่าไหร่เดี๋ยวไปดูข้างในเนี่ยนะฮะ ก็ผมนึกถึงอะไรรู้ไหมบึงบรเพชร
อ่า
บึงบรเพชรบ้านผมที่นครสวรรค์น่ะ
บึงมันเป็นนครสวรรค์เนี่ยเออ
ประมาณ เดิมเลยเนี่ยมีประมาณ300,000 ไร่
อืม
ก็น้องๆอันเนี้ย
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เหลือแสนกว่าไร่นะ
อ้าวครับ
คนมันลุกเข้าไปเรื่อยแล้วน้ำปรากฏการณ์ทางธรรมชาติมันเปลี่ยนไปน้ำก็หดไป
อ่าโอเค อื
ดังนั้นพื้นที่ตรงนี้ใหญ่ใหญ่มากนะครับ แล้วอาจารย์ดูสิ นี่สำนักงานต้อนรับนักท่องเที่ยวนะ ดูลักษณะอาคารเขาสิครับเนี่ย นี่คือการออกแบบ ของ
อินเดียแดง
ให้เหมือนกับสถาปัตยกรรมท้องถิ่น
อ่าฮะ
ดูนะครับ ที่มีเสาเสียบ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 เนี่ย อันนี้เป็นศิลปะดั้งเดิมของที่นี่ ถ้าไปดูบ้านอินเดียโบราณนะที่เป็นชั้นๆเนี่ยนะเขาจะมีไม้เสียบ
อือฮึ
แล้วก็ทำฝ้าทำชั้น นะครับ แล้วอุทยานแห่งชาติหลายที่ครับ เขาจะออกแบบอาคารเนี่ยให้สอดรับกับสถาปัตยกรรมท้องถิ่นของเขา
ครับ
คือนี่ก็เป็นลักษณะดินนะครับบ้านเป็นดินแต่ว่ากลายมาเป็นปูน
เนี่ย
ครับ
แต่เนื่องจากดวงอาทิตย์มันจะลงแล้วเดี๋ยวเรา
อ่าฮะ
ทีนี้
เข้าไปดูแล้วก็รีบไป
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะ
ครับ
แล้วก็เราต้องรีบไป
เดี๋ยวเราเข้าไปดูในอาคารก่อน
โอเคครับ
ใช่
แล้วรีบไป
ครับ
เดี๋ยวไปพบกันที่ข้างในนะครับกว้างขวางมากครับ
ครับผม ครับ